พ่อค้า วันนี้มีผักอะไรมาบ้างล่ะ อืม เออ เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม เลือกแล้วช่วยเปลี่ยนทิศมะระให้หน่อย เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม เลือกแล้วช่วยเปลี่ยนทิศมะระให้หน่อย เพราะ อยากให้เธอ หันมะระเราหน่อย เพราะ อยากให้เธอ หันมะระเราหน่อย หันมะระ
เราหน่อย